ครับเร็วๆสวัสดีครับเร็วๆเร็วๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาขยับเข้ามาเลย วันนี้ตัวเล็กจะมา ส่งรีวิว อินทผลัมนะครับ
อาลัม
อินทผลัม สวยมากนะครับ
อาลัม
ซื้อมานี่กิโลละ220พวงนี้ก็ อยู่500นะครับ ซื้อมา2.5 โลครับ นี่นะครับสวยๆลูกแก่จัดเลยนะครับ หวานฉ่ำเลยนะครับ อ่ะกินกินกินนี่ของลูกเลยเลยกัดเลย
ตัวนี้อะไรนะ
อันนี้ยังไม่ได้ล้าง กินเลย หวานกัดเลย
มันแข็ง
อ่ะแข็ง แข็งอะไรลูกไม่พ่อกัดเลยดิ อืม
อะไรติดปาก
หวานมาก หวานมากเลยครับ
ไม่รู้
หวานเจี๊ยบเลยนะครับ อร่อยจริงๆ
ลอย
แต่มันก็ มีฝาดๆนิดนึงนะครับ แต่หวานหวานจัดเลยนะครับ หวานเหมือนน้ำตาลนี่นะครับ กรอบอร่อยนะครับ พวงใหญ่ ๆ นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆมากเลยอ่ะ นี่นะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ลูก สวยมากเลยครับ
ได้แล้ว
ได้อะไรลูก
เนี่ย
ครับอ่ะกัดกินเลยกัดกิน หวานมาก
แข็ง
หวานไหม
แข็ง
หวานไหมลูก กรอบกรอบนะมันกรอบนะลูก
กรอบนะ
ครับอันนี้ กรอบ
เอานี่ออก
กัดเลย ไป กรอบมากเลยครับอร่อยมากครับ หวาน หวานเจี๊ยบเลยนะครับ หวานไหมลูก
กินไม่ได้
หวานไหมครับเอา
เอาตก
เอา หัวจะหัวจะ เอา นี่นะครับ สวยมากเลยครับ มาฝาก เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ มันหวานนะครับ สวยๆ อร่อยอร่อยนะครับ อ่ะ เร็วๆ มา bye bye ก่อน สวัสดีสวัสดีสวัสดี ฝากคลิปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กำลังใจตัวเล็กด้วยนะครับ